ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การเดินทางด้วยวิธีใหม่ๆ จะทำให้พบเจอเรื่องราวที่ต่างออกไป แม้เส้นทางที่เลือกไม่ได้การันตีว่าดีเสมอไป แต่มันก็คุ้มที่จะลอง ค้นหาหนทางใหม่ๆไปด้วยกัน Go!
Corolla Altis ใหม่ so excited.
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่เกาะปูค่ะ แล้วก็อยู่ที่นี่เนี่ยมา สาม วันแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ search ชื่อที่นี่เนี่ยได้สองชื่อด้วยกันค่ะนั่นก็คือเกาะปูและก็เกาะจำทำไมถึงมีสองชื่อ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ท้ายเกาะปูเนี่ยมันจะมีเกาะเล็กๆค่ะที่ชื่อว่าเกาะจำนุ้ย อันนี้ก็คือเกาะปูใช่ไหมแถวนี้เป็นเกาะปู แล้วก็จะมีเกาะเล็กๆค่ะ ที่ชื่อว่าเกาะจำนุ้ย แล้วอยู่ไปอยู่มานะคะ ก็มีโรคระบาดค่ะทำให้หมู่บ้านแล้วก็ประชาชนในเกาะจำนุ้ยเนี่ยย้ายขึ้นมาอยู่ทางตอนใต้ของเกาะปู แล้วก็เรียกถิ่นที่ตัวเองอยู่เนี่ยว่าเกาะจำ เพราะฉะนั้นเวลาเรา search นะคะไม่ต้องงงเลยค่ะว่ามันขึ้นเกาะปูหรือเกาะจำ มันก็คือสถานที่เดียวกันนี่แหละค่ะ โดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาใบตองมาท่องเที่ยวนะคะใบตองก็จะใช้วิธีการ search จากอินเทอร์เน็ต แต่ว่าความจริงที่ได้เนี่ยไม่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจอเราก็เจอ แต่สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเจอเนี่ยบางที่มันก็ไม่มีค่ะ เหมือนกันค่ะกับการมาเที่ยวแบบท้องถิ่นแบบนี้ อย่างด้านหลังค่ะ ก็คืออยู่กับเราเนี่ยมา สาม วันแล้วนะคะ บังรบเที่ยวแบบเจ้าบ้านกับบังรบ เห็นชุดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวใบตองก็จะไปเที่ยวแบบบังรบนี่แหละค่ะ ก็คือไปดำน้ำดูปะการังใกล้ๆกับเกาะปูแถวนี้กัน ตามมาเลยว่าจะเป็นเกาะอะไร แล้วตอนนี้นะคะ เรือก็ถึงจุดที่ดำน้ำแต่ว่าตามโปรแกรมเนี่ยคือเราไม่ได้ดำตรงนี้ใช่ไหมบาง
ครับผม
มีชาวบ้านเขาแนะนำมาค่ะ
จุดเนี้ยมันคือเราจะเห็นปะการังสมอง
อ่า
ปะการังเขากวาง แต่ว่าด้วยสภาพอากาศวันนี้คือมันค่อนข้างร้อน
อ่า ครับ
เราก็ไม่ได้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่า
แล้วตรงจุดนี้ค่ะ ที่เราลงดำก่อนเนี่ย เรียกว่าอะไรคะบาง
ชาวบ้านเกาะปูจะเรียกว่าหินราว
ไหนๆเราจะไปเปียกกันอยู่แล้วนะคะ ก็มาเปียกกันที่นี่ก่อนเลยแล้วกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่น
อ่ะ
บางมี snorkel แล้วหนูก็อยากมีบ้าง
อุปกรณ์ โอเคได้อยู่
โอเค ขอบคุณครับ
พร้อมนะครับ
ครับ ข้างล่างเนี้ยถ้าเรารู้จุดอะค่ะเราจะมองเห็นปะการังสมองกับเขากวางเยอะมากตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะไปจนถึงตรงนู้นอะ มีแต่ปะการังเขากวางทั้งนั้นเลยนะคะสมบูรณ์แล้วก็มีเป็นแพ แพไปเนี่ยคิดว่าเยอะ มากๆเลยเป็นไร่เลยก็ว่าได้นะคะ เรียบร้อยค่ะหลังจากที่ลงไปดำน้ำเห็นไม่ค่อยชัดค่ะค่อนข้างที่จะเห็นแบบว่าขุ่นซะเยอะใช่ไหมคะบัง
ครับ ครับผมที่มันมันขุ่นก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้ำมันลง ตอนน้ำลงน้ำมันจะแรงพัดเอาตะกอนจากป่าโกงกาง
ค่ะ
มันก็ทำให้น้ำขุ่น
ค่ะ น่าเสียดายเหมือนกันที่ตรงนี้มองไม่เห็นความสวยงามด้านใต้นี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป
หินกลาง
บางบอกว่าสวยกว่านี้มันจะเห็นชัดกว่านี้แน่นอน
ชัวร์ครับ ครับผมมองจากเรือเห็นได้เลย
โอเคบางรออะไรอ่ะไปเลย
ไม่ต้องรอแล้วไปเลย
โอเคไปว่ายน้ำไป
ครับผม
<laughs> จากจุดเมื่อกี้นะคะตอนนี้เนี่ยใบตองก็อยู่หินกลางค่ะก็นั่งเรือมาราวๆสี่สิบนาทีค่ะและเห็นไหมคะเป็นผลตอบแทนที่นั่งเรือมาสี่สิบนาทีแล้วตัวแห้งไปหมดแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันดีกว่าค่ะแล้วก็ลงน้ำตรงนี้กันชูชีพร้อม snorkel พร้อม น้ำใสๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะคะถ้าจะไม่กระโดดลงไปไปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะใบตองก็ดำน้ำดูปะการังแถวๆนี้ก็มองเห็นนะคะทั้งปะการังแล้วก็สิ่งมีชีวิตอย่างพวกปลาหอยซึ่งตรงนี้นะคะมีอาณาเขตติดกับฝั่งโน้นเป็นเกาะพีพีฝั่งนี้เป็นเกาะไผ่แล้วก็เกาะยูงค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ใครที่ชื่นชอบดำน้ำก็สมควรที่จะมาดื่มด่ำธรรมชาติที่นี่ค่ะและที่สำคัญอย่างที่เคยบอกตลอดค่ะเวลามาตามธรรมชาติควรที่จะเคารพกฎไม่ทิ้งขยะเจอขยะเก็บกลับไปด้วยนะคะอย่าพยายามจับเด็ดหักทำร้ายหรือไปรบกวนเอาล่ะ ใบตองนะคะไม่ได้แค่มาดำน้ำดูปะการังอย่างเดียวค่ะเพราะว่ายังมีอีกสองจุดที่ใบตองจะไปเดี๋ยวรอดูว่าอีกสองจุดนั้นคืออะไร หลังจากที่เราดำน้ำดูปะการังเรียบร้อยแล้วนะคะ และก่อนที่เราจะไปนั่งชื่นชมพระอาทิตย์ตกดินลงไปเนี่ยใบตองมาดูทะเลแหวกค่ะ ซึ่งทะเลแหวกตรงนี้นะคะ มีพื้นที่มากถึง ห้าสิบ กว่าไร่ด้วยกันค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างเกาะสีบอยานะคะ กับเกาะลันตาค่ะ แต่ว่าวันนี้ทะเลไม่แหวกค่ะ เพราะว่าทะเลเนี่ยจะแหวกในช่วง สิบสาม ค่ำไปจนถึง ห้า ค่ำค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เพิ่ง สิบเอ็ด ค่ำเท่านั้น แต่ทะเลไม่แหวก แล้วใบตองมาทำอะไร พระเจ้า ทาดา มันพิเศษตรงนี้แหละค่ะ เกาะด้านหลังนี้ไหมคะ ใบตองเนี่ยสามารถเดินแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงเกาะเลยค่ะ เราสามารถมาดูก่อนหรือดูหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรที่พิเศษแบบนี้ ตรงนี้ก็ประมาณเอวแล้วค่ะ คิดว่าเวลาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำก็จะค่อยๆเพิ่มสูงนะคะ เพราะว่า ยิ่งมืดเนี่ยน้ำก็จะยิ่งเพิ่มค่ะ ไป เดินมาก็ <laughs> สักพักอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไกลมากแล้วก็ยังไม่ถึงสักที เพราะว่าที่นี่นะคะ ทะเลมันสุดลูกหูลูกตาจริงๆ แต่มันให้ความรู้สึกพิเศษค่ะ เพราะว่า ในขณะที่เรายืนอยู่กลางทะเลอะ แล้วทะเลอะล้อมรอบเรา มันสงบ มันเงียบ มันนิ่ง มากๆเลยนะคะ ลองฟังดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงแค่เสียงคลื่นกระทบกับเรือ แล้วก็เป็นเสียงลมพัดเท่านั้นเอง อืม เป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าใบตองเนี่ยมาในช่วงที่มันเกิดทะเลแหวก แบบแหวกเห็นดินเลยนะคะ มันก็สวยค่ะ แต่สวยในอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่นี้ก็เป็นบรรยากาศที่ใบตองคิดว่าคงไม่มีใครนึกถึงว่าจะได้เห็นแบบนี้แน่ๆนะคะ ก็เป็นทะเลแหวกแบบแปลกๆในสไตล์ใบตองแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวขอเดินเล่นตรงนี้สักพักค่ะ เพราะว่าอีกประมาณสองชั่วโมงเนี่ยน้ำมันก็จะเริ่มขึ้นมิดหัวแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มไต่ระดับขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีนัดกับคุณพระอาทิตย์อีกแล้วที่เกาะไผ่ จากทะเลแหวกนะคะ ตอนนี้เนี่ยใบตองก็อยู่ที่จุดสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเกาะไผ่ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นเกาะที่เงียบสงบค่ะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นลูกๆนะคะ อยู่ในอาณาบริเวณของเกาะพีพี ซึ่งเขาก็มีจุดเด่นค่ะ อย่างที่เห็นค่ะก็คือหาดทรายที่ขาวสะอาด หน้าผาหินงามที่สวยอ่าและนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นจุดที่ดำน้ำได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ ภายในอาณาบริเวณนี้เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาดำน้ำค่ะ เพราะว่าเย็นแล้ว แต่จะมาดูพระอาทิตย์ตกที่เกาะไผ่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะ <laughs> นี่แหละค่ะ เกาะไผ่นะคะ ด้วยธรรมชาติที่งดงามมากๆ ตั้งแต่หาดทรายที่เกือบจะรอบเกาะนะคะ แล้วก็สามารถเดินล่อๆไปได้เรื่อยๆ และบรรยากาศตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มที่จะลับลาเราไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณว่าหมดแล้วนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นของแสงสุดท้ายที่เกาะไผ่กันค่ะ ก็นี่แหละค่ะ แสงสุดท้าย ของเกาะไผ่ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าหากว่าเป็นนักเดินทางเนี่ย เรามักจะภูมิใจ ดีใจ แล้วก็ตื่นเต้นกับจุดหมายปลายทางที่เรามาถึงอะนะคะ แต่สำหรับใบตองเนี่ย ใบตองรู้สึกว่าระหว่างทางอะมันช่วยเติมเต็มทำให้จุดหมายเนี่ย มันสมบูรณ์ และนี่แหละค่ะ หากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go!